เครื่องเสียงมาเลย เครื่องเสียง
หงายบาตรลูก หงายบาตรขึ้น
ได้ยินไหมสามเณร ห้ามคุยกัน
หงายบาตรลูก หงายบาตร หงายบาตร
สำรวม ญาติโยมเขา น่าเลื่อมใส เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหลาย เดินตัวตรงๆ อุ้มบาตรดีๆ อย่าให้ตก
โอ้โห
มองหน้าเพื่อน อย่าหันซ้ายหันขวานู่น มองนู่น ตรงหน้านู่น
ไปทางนี้
เย็นมาจากไหน
ออกนอกแถวไหนไหมน่ะหนูน่ะ
ลงมา
กูก็ขายบอกจอบอะไรครับ
ครับ ถ่ายผมนะครับ
พู้น แถวบักยาวหนึ่งออกไปอีกนะมิเนี่ย สามสี่คน ห้าคนนี่ เดี๋ยวออกไปพุ้น ข้างหน้าพุ้นน่ะ กระจายออกไป กระจายออกไป ข้างหน้าพุ้นน่ะ พุ้นย่างแบบอัน เดินแบบพระอาจารย์เลย อยู่แบบพระอาจารย์น่ะ อยู่กันเป็นช่วง อยู่กันเป็นช่วง
สำหรับบาทหน้านี่เป็นปัจจัยญาติโยม บาทหน้า คนหล่อๆ กว่าหมู่นี่ เพิ่นว่าเอาแต่เงินได้บ่ล่ะ บาทแรกใส่ปัจจัยเครื่องไทยธรรมครับ บาทแรกใส่ปัจจัย เอาให้เพิ่นละ เอาแต่เงินเด้อเพิ่นว่า บาทแรกใส่เงินใส่ปัจจัย บาทต่อไปค่อยใส่เครื่องไทยธรรมที่ ไทยธรรมไทยทาน ที่พวกเราได้ตระเตรียมมา ก็ขออนุโมทนาบุญนะกับญาติโยมสาธุชนนะ ชาวอำเภอศรีสงครามสุผู้สุคน วันนี้ถือโอกาสได้ทำบุญใหญ่ ได้ทำบุญตักบาตรกับสามเณรตัวน้อยๆ สามเณรน่ารัก มาจากหลายหมู่บ้านญาติโยม รู้สึกว่าอำเภอศรีสงครามเราจะเหลือแห่งเดียวในมั่งที่จัดโครงการนี้ขึ้น มาจากนาคำ นาอิน นาโอ นาคอย นาห้าง หนองผือ บ้านนาจาน บ้านเชียงเซา นาเดือ แม่นเบิดแถวนี้มาเบิด บ้านนาป่าไซก็ยังมีมาร่วมเข้าโครงการ มาหมู่บ้านละลูกสองลูก ขอถือโอกาสประชาสัมพันธ์มายังญาติโยมสาธุชนชาวอำเภอศรีสงครามสุขุมสุคนที่ได้ยินเสียง จากเครื่องกระจายเสียงที่อาตมาภาพได้บอกข่าวว่าบุญจะมี สามเห็นแล้ว เสียงอย่างนอกก็สิว่าเสียงประชาสัมพันธ์จากโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ของวัดศรีสมบูรณ์ ซึ่งได้เริ่มบรรพชาตั้งแต่เมื่อวานวันที่26 มีนาคม บวชแล้วใหม่ๆญาติโยมบวชแล้วก็ออกมาเป็นเนื้อนาบุญญาติโยมเดินรับบิณฑบาต บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งก็มี แล้วแต่ศรัทธา มาเดินมารถน่ะเดินมาค่อยๆเดิน ขาหมูนั้น ค่อยๆไปได้ไปไว้มาได้ ค่อยๆไปค่อยๆรับ เป็นการ ประกาศพระพุทธศาสนาเรียกศรัทธา ให้เขาวัดเขาว่า เดินสำรวม เดินด้วยการสำรวม คนก็เห็นกับ ผีสางเทวดา เป็นเห็นอนุโมทนาเป็นเอง ทำความดีแม้ไม่มีใครเห็นก็เป็นบุญ เป็นความดีของเรา 50 กว่ารูป เมื่อนี้ก็เป็นมื้อแรกซะได้นี่ เลือกที่จะมา เดินรับบิณฑบาต กับญาติกับโยมชาวอำเภอศรีสงครามในเขตเทศบาล เพราะฉะนั้นถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วก็ตาเตรียมญาติโยมมีอย่างเอามาแบ่ง ทำบุญตามศรัทธา มีศรัทธาน้อย แต่มีทรัพย์มากให้ทานตามศรัทธา มีศรัทธาหลายนะ แต่มีเงินหน่อย ให้ทำตามกำลังทรัพย์ มีศรัทธาหลายมีกำลังทรัพย์น้อยให้ทำตามกำลังทรัพย์ถ้ามีศรัทธามาก มีศรัทธาหลาย แต่ว่ามีเงินหน่อยทำตามกำลังทรัพย์ ถ้ามีทรัพย์มากมีศรัทธาน้อยให้ทานตามกำลังศรัทธา การทำบุญในพระพุทธศาสนาก็ขออนุโมทนาบุญนำเด้อออกตนญาติโยม ที่ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง กับ สามเณรที่เข้าร่วมในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนของวัดศรีสมบูรณ์ อยู่ใกล้ๆ นะ วัดศรีสมบูรณ์ก็ได้ มาบิณฑบาตโปรดญาติโปรดโยมอยู่ทุกวัน วันนี้เป็นกรณีพิเศษ วันนี้มาเป็นกรณีพิเศษ พาลูกๆ สามเณรที่เข้าร่วมในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนของวัดศรีสมบูรณ์ จำนวน 50 กว่ารูป ถือโอกาสมาเดินรับบิณฑบาตโปรดญาติโปรดโยม ชาวอำเภอศรีสงคราม ชาวตลาดสดเทศบาลอำเภอศรีสงคราม ถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์อยู่ แป๊บเดียวญาติโยม แบ่งมาบ่ได้เอาเบิด แบ่งทำทาน แบ่งทำบุญ ทำบุญไว้ที่ใจ พาเราไปในทุกที่ ทรัพย์อื่นถึงเรามี ทิ้งทันทีเมื่อเราตาย ทรัพย์อื่นต้องรักษา กลัวคนมาแย่งเอาไป มีมากเป็นทุกข์ใจ กลัวผู้ร้ายมาแย่งชิง แต่บุญไม่สูญหาย เป็นหรือตายก็มีอยู่จริง ไม่มีการแย่งชิง เพราะความจริงต้องสร้างเอง เฮาก็แบ่งเอา มีหน่อยก็ทานหน่อย มีหลายก็จั่งทานหลาย มีอิหยังก็ทานอันนั้นแหละญาติโยม มีผัก มีพริก เกลือ ปลาร้า มีผลหมากรากไม้ มีมาม่งมาม่า ปลากระป๋อง ข้าวสารอาหารแห้ง ทานตามที่เรามี แบ่ง บ่มีหยังก็ทานปัจจัย ปัจจัยก็ใส่รูปแรกน่ะ เดินนำหน้า รูปหล่อๆ กว่าหมู่ สูงกว่าหมู่ หุ่นดี ค่อยไป สามเณรไป ไปเรื่อยๆ เดินไปรับบิณฑบาต โปรดญาติโปรดโยม ถ้าญาติโยมสาธุชนมีศรัทธา กับโครงการนี้ โครงการก็วันที่ 2 เมษายน ก็ขอเจริญพรบอกข่าวเล่าบุญ ชักชวนออกตนญาติโยมร่วมทำบุญที่วัดศรีสมบูรณ์ ร่วมถวายภัตตาหารเช้า ข้าวต้ม ภัตตาหารเพล น้ำปานะก็ดี มาเด้อ แม่ลำดวนมา ใส่บาตร ใส่บาตรแรกปัจจัย โมทนานำเด้อ คุณแม่ลำดวน หลายปานใดละ 100 200 นะ โมทนาสาธุ เป็นทุนการศึกษาให้กับสามเณร ค่าภัตตาหาร ค่าน้ำปานะ มันนั่นแหละ แล้วแต่เพิ่นสิไปใส่ไปสอย บาตรแรกใส่ปัจจัย ค่อยๆ ไปแม่ บาตรแรกปัจจัย ได้ปัจจัยแล้วก็ย่างรถจะไปเอาของน้ำเพิ่นบาทแรกใส่แต่ปัจจัยลงไป ปัจจัยนะปัจจัยก็ให้บาทแรกเด้อจะจอบให้แต่ลูกเน้นเจ้าของไหล บ่แม่นลูกแม่นหลานบ่ได้ใส่ให้ได้ปัจจัยเพราะว่า ให้รูปแรกนะปัจจัย โมทนาสาธุ ทาน100ให้ได้กลับขึ้นมา100 ล้านญาติโยม ทาน10 บาทให้ได้10 ล้าน ขึ้นมาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี สาธุ300 บาทนะโยมแม่แม่หยังเนาะ แม่เกิงโยมแม่เกิงพนาโมบุญนำ300 บาท ลอตเตอรี่อีก รางวัลที่หนึ่งอีก คู่หนึ่ง12 ล้าน เอาพาอาจารย์เอาเด้อ12 ล้าน ยังแบ่งให้ โมทนาบุญหลายๆเหลือเกิน เพิ่น ปัจจัย300กับลอตเตอรี่12 ล้านเพิ่นมาทำบุญนำกับโรงเรียน แต่เฮาโรงเรียนมาที่นี่ได้12 ล้านสร้างวัด ขออนุโมทนาบุญเด้อกับออกตนญาติโยมผู้ใจบุญชาวตลาดสดเทศบาลตำบลศรีสงครามสุขุสุคน เพิ่นโมทนาบุญทานน้ำให้ซุ่มเย็นเด้อให้ร่ำให้รวย ให้มีแต่ความสุขความร่มเย็น ใส่บาตรรอดเนี่ยแม่ใส่บาตรเด้อคุณโยม โมทนาบุญน้ำหลายๆใส่บาตรให้สามเณรน้อย ให้ร่ำให้รวยค้าขายก็ได้ทำมาค้าขึ้น ให้หั่งให้มีอยู่ดีมีสุขอายุมั่นยืนมั่นยืนสุขภาพแข็งแรง ก็ขอเจริญพรออกตนญาติโยมเด้อสุขสุคนมาร่วมทำบุญ บ่ได้มาดูได้บัดนี้มาบ่ได้มารบกวนดูดอก ถ้าต้องการเป็นเจ้าภาพถวาย น้ำปานะถวายข้าวต้มตอนเช้าถวายเพลก็ถือว่าส่วนการไม่นานญาติโยมสาธุชน อุปถากอุปถัมภ์เอา พระพุทธศาสนาฝากไว้กับบริษัทสี่ฝากไว้กับไทเฮาแหละพระพุทธศาสนา ฝากไว้กับพุทธบริษัทสี่ ฝากไว้กับ อุบาสกอุบาสิกาฝากไว้กับออกตนญาติโยมพุทธศาสนาเรา ถ้าบ่มีออกตนญาติโยมกับเบิด พระสงฆ์พระพุทธศาสนาอาตมาก็ยังได้มาบิน อยู่ตลาดบินกับชาวเสียข้าง เบิ้ลลายกระสอบเบิ้ลลายตันแล้วชาวอำเภอศรีสงครามอุปถัมภ์วัดศรีสมบูรณ์ เงินก็สร้างเบิ้ลหลายล้าน30 กว่าล้านที่อาตมาเอาอยู่นี่เอาไปสร้าง บูรณ์ ประมาณ 36-37 ล้านที่สร้างวัดศรีสมบูรณ์ ก็ได้จากออกตนญาติโยมเขาเนี่ยแหละ จากศรัทธาญาติโยมนำไป ก็ขออนุโมทนาสาธุไข่เนี่ยเพื่อนเอาไปจี้เข้าตกลงท่านเข้าจี้ไข่ท่านไข่ครับโอ้ได้บุญหลายเด้อ เบิ่งลูกเบิ่งหลานเจ้าของบ่ ลูกหลานก็อยู่นี่แล้ว ขออนุโมทนาบุญนำเด้อออกตนญาติโยม ยก ไปมูซี่ไปเอามูซี่ไป ไปทางนี้ สิ่งของต่างๆที่จะเป็น เราสามารถเอามาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานได้นั่นแหละญาติโยมตามที่เรามี ผลหมากรากไม้ พริกเขือเกลือปลาร้า มามุ่งมาม่าปลากระป๋อง นมเนมเหมือนแลคตาซอยเหมือนได้เพื่อทำบุญ ตักบาตรกับสามเณร สามเณรต้องเสียนำไป คบไปทันแล้วก็ปฏิบัติธรรมตอบบุญแทนคุณ
ถ่าย วิดีโอไว้ในสามเณร
ญาติโยม
รูปไหนคุยกันนี่จะได้นั่งสมาธิตากแดด
พุทธศาสนิกชนที่ร่วมทำบุญ เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสใช้เสียงนี้และประชาสัมพันธ์ บอกข่าวเล่าบุญกับญาติโยม ไปจังได
สามเณรรูปไหนคุยกันเล่นกัน จะให้นั่งสมาธิตากแดด
โอ้เขาบ่ไหวครับจำมาเครอบ่ครับอาจารย์อันนี้
อืม
บ่จะบ่บวชดอก
อ๋อ ตอนเพลบ่ โมทนาบุญหลายๆประธานแม่ค้าตลาดสดคุณแม่ดาราคันทัก โมทนาบุญหลายๆโมทนาสาธุอายุมันขวัญเนื้อเพื่อเสไปถวายเพลพุทธมือในกระได ผัดกะเพราสันถวาย ภัตตาหารเพล โมทนาบุญหลายๆโยม คุณโยม ร้านพันนิดาการค้า มาร่วมทำบุญตักบาตร ให้ร่ำให้รวยเด้อสุขภาพแข็งแรง ให้รวยหมื่นล้านแสนล้านรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ขอโอกาสเจริญพรใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์บอกข่าวเล่าบุญกับบอกคุณญาติโยม ชาวบ้านประอูนหมู่สี่สุภุสุคนทุกคน เสียงที่ออกตนญาติโยมได้ยินอยู่ขณะนี้ก็เป็นเสียงจาก รถประชาสัมพันธ์ของวัดศรีสมบูรณ์เพิ่นมีโครงการ บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสนำพาโลโลสามเณรตัวน้อยๆเป็นตาหักเป็นตาแพง มาเป็นเนื้อนา ให้กับญาติกับโยมชาวบ้านประอูน มาเป็นเนื้อนาบุญเดินรับ บิณฑบาต ข้าวสารอาหารแห้งก็ดี ปัจจัยไทยธรรมไทยทานต่างๆ พืชผักสวนครัวผักสดผลไม้ต่างๆ ไปเรื่อยๆ ค่อยไปกับบ้านเขา ไม่ได้ขี่รถขี่ลา เดินเผยแพร่พระศาสนา
อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
แล้วทานไปแล้วไม่กระทบกระทั่งตนเอง ไม่กระทบกระทั่งบุคคลอื่นพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญในการทำบุญทำทานของเรา ทานไปแล้วกระทบกระทั่งเฮา ทานไปแล้วเฮาทุกข์เฮายากเฮาเดือดร้อน สิ่งนั้นไม่ใช่บุญ ทานไปแล้วกระทบกระทั่งผู้อื่นเดือดร้อนผู้อื่นสิ่งนั้นก็ไม่ใช่บุญ ให้เหล้าให้ยาให้ยาเสพติดยาสิ ให้เขากินไปแล้วก็เกิด โรคเกิดภัยแก่สังขารร่างกาย เกิดการทะเลาะวิวาท นั่นไม่ใช่บุญให้แบบว่าเป็นบุญ ให้แล้วกระทบกระทั่งชีวิต กระทบกระทั่งสังคมก็บ่แม่นบุญคือกันญาติโยม แต่ว่าบุญกุศลที่แท้จริงคือความสุขใจความสบายใจ ความอิ่มใจความเอิบใจคือบุญคือกุศล ให้ไปแล้วมีความสุขความเย็นนั่นคือบุญคือกุศล มื้อนี้ สามเณรวัดศรีสมบูรณ์ ประมาณ 50 รูป ได้มีโอกาสมาเดินรับบิณฑบาต โปรดญาติโปรดโยม หมดหลายๆ เด้อ คุณโยมร้านสิรินันท์เพิ่นถวาย
ไปยังคือสิหลับแล้วนี่
ไม่ครับ
บ่ไหวแล้วบ่
ไปอยู่ครับ ไปอยู่ครับ
สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มั่นยืน มั่นยืนตลอด ก็ขอถือโอกาสเจริญพรประชาสัมพันธ์ วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ค้าขายร่ำรวยเด้อ เจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง ก็ขออนุโมทนาบุญกับออกตนญาติโยม ชาวอำเภอศรีสงคราม ชาวบ้านปากอูน สุผู้สุคน มื้อนี้ก็ถือว่าได้มีโอกาสมาสร้างบุญสร้างกุศล ทำดีติดตัว ทำบุญติดตัว สร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดีให้กับเจ้าของ ด้วยการทำบุญตักบาตรกับสามเณรตัวน้อยๆ สามเณรบวชภาคร้อนวัดศรีสมบูรณ์ ประมาณ 50 รูป โมทนาสาธุ สาธุ สาธุ ใส่บาตร อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง โมทนาบุญหลายๆ ท่านรองธราพงษ์ เรืองวรบูรณ์ รองนายกเทศมนตรีตำบลศรีสงคราม เพิ่นโมทนาบุญในโครงการ 500 บาท โมทนาสาธุ อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรง
ไปลงไปใส่บาตรไป ถอดรองเท้าไปใส่บาตร ใส่บาตร ใส่บาตร
ลงบัว ลงบัว
ใส่บาตร ใส่บาตร <laughs> ถูครับพระอาจารย์ ถูครับ ถูครับด้วย ใส่บาตร ถูครับ <laughs> รับพร รับพร นั่งลง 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 ยกพนมมือด้วย <laughs> เนี่ย ปีหน้าจะมาบวชเนี่ยนะ จะพามาบวชเนี่ย ปีหน้าเนี่ย เห็นไหม มีแต่เณรเท่ากันเลยนี่ เห็นไหม เณรนม เณรเท่ากันเลยเนี่ย ขึ้นไปนั่งข้างบนรอ
ทางบัตรของเงินสุขภาพแข็งแรง ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
เห็นไหม มีแต่ตัวเท่ากันกับน้องเลย เดี๋ยวปีหน้าไปบวชกับนี่
มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืน ขออนุโมทนาบุญ สาธุ ภูมิใจบุญ แต่วัดวาอารามของพุทธศาสนา อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง ได้ไปแล้วเด้อ ขอถือโอกาสประชาสัมพันธ์ออกตนญาติโยมทางอำเภอศรีสังขะ ก็ได้ทำบุญสมาธิคนบวชเป็นพ่อค้าแม่ค้า ประกอบธุรกิจกิจการอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี วันนี้สามเณรวัดศรีสมบูรณ์ของบ้านเฮานะครับ เป็นการงาน
มีหยัง ว่านี่นมนัวเลยนี่ นมนัวเลย <laughs> สวัสดีครับ ทุกครับ ทุกครับ อาจารย์ ทุกครับ ลูก ทุกครับ
ยังหน้าบูดแท้
<laughs> ตื่นมา ตื่นมา ยังมาตื่นครับ เนี่ย บ่ น้องเมียเลย น้องเมียเลยนะ